สวัสดีครับวินวินเซ็งเซ็งครับนะครับเมื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมาฝายครับ ฝายใหญ่ที่สุดของตำบลพระลับครับผม ครับเอาหัวเขามาส่งหนองทรายนำ ป่ะเราไปดูกันครับ ว่าน้องจะได้อะไรบ้างครับ โอ้ตกซะเนาะ สั้นแก โอ้ตกซะเนาะ สั้นแก
เนื้ออยู่บ้านแล้วโอ้มีแต่ปลาเนื้ออ่อนครับ
โอ้มีมือ เหลืออีกห้าหกโล <laughs> สรุปเราได้โลเนี่ย
ต้มใส่ผักกาแยงคือสิแซ่บคักแน่แม่จ้า
ก็ว่าน้องได้ป่าบ่ลงไปมือเขา
เฮาไทยบ้าน
หัวเขา แห
นี่คือสัญญาณจากหัวหน้าเลาะทง
ต้อง
เตรียมแหเตรียมของเตรียมคนเก็บคนลงมือนี่พักเลาะทงมาเลาะหวยน้ำกัน
เนื้ออยู่บ้านแล้วโอ้มีแต่ปลาเนื้ออ่อนครับ อันนี้ประมาณ
ล่องหวยล่องบ่อโอละเนาะปลาคอตัวใหญ่มีว่าปลาคาปลานิ่นปลาในเอาแหว่านใส่แล้วเฝ้าไปงม เอาสวิงมาซ่อนแมงและงำเอาฟอนหมอลำน้ำกันเด้อยาวเอายาวยาวยาว ยาวเจ้ายาวยาวเจ้ายาวผู้แสกผู้สาวมาหาหลอกหวย กินข้าวสวยอยู่โคกอยู่ป่ามาเด้อเฮาอีสานมานามาเด้อมาหลอกหวยน้ำกัน โอ้โอ้โอ้ เฮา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  เฮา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 